ตัวใหญ่ที่หางงอแล้วตัวมันจะใหญ่
เล็กเก้บวงโอ้โหเก้ลงครับ ทีนี้ขนาดเล็กเก้บวงเหลือเกินครับ โอ้หลังลงไป ความเราโอ้โหเสียงดังด้วย สีอะไรครับ เล็กเก้บวง เกือบจะได้อีกหนึ่งลูกลูกนี้หัวเราะครับมาทำลงอีกแล้วลูก อุตส่าห์แก้มาดำรงช่วยไม่ได้ เล็กเก้บวงครับ
นะเข้มข้นนะคะเข้มข้นตอนนี้ห้องหนึ่งก็จะเป็น
หรือ
ควายตอนรุ่นเล็กนะคะรุ่นเล็ก
ควายตอนเล็กควายตอน
ค่ะ
สีอะไรครับพี่ดง
เล็กอ่าเรียกเรียก
ดำรงก็ดีแรงครับดำรงแต่เล็กเก้บวง
สั้นควายตอนเล็ก คอกหนึ่ง
นี่ครับ
คอกสองควายตอนใหญ่
มีแค่นิดเดียวแต่ว่าลูกหนัก
นะครับ
มา
ควายตอนนะครับควายตอนก็คือตัวผู้ที่ทำการตอนแล้วนะครับ
ชนะจังหวะ ศีรษะ ศีรษะก็ตัวอยู่ครับ มี
ตัวเล็ก
มีไปไหนก็เอาละลูกไหลสวยงามมา เอาละครับโอกาสของพี่ดงครับไหลครับ พี่ดง ไหลที่หนึ่งโอ้โหแน่นอนไหลพี่ดงครับไหลครั้งที่สอง
ประชาสัมพันธ์นะคะท่านเจ้าของควายที่ยังถือคูปองสีชมพูอยู่คูปองสีชมพูที่ท่าน
มีซ้ายร้องเพลงหน่อยให้แจมหน่อย
ได้รับตั้งแต่เมื่อเช้านะคะใครยังไม่ได้เอาไปขึ้นเงินนะคะ
ไหลครับ เล่บวงทะลุบวงเลย
ก็รีบดำเนินการเลยนะคะที่จุดรับลงทะเบียนควายตอนนี้เจ้าหน้าที่กองคลัง
โอ้เล่บวงครับ ครั้งที่สองครับ
รอจ่ายเงินให้ท่านอยู่นะคะจนถึงเวลาบ่ายสองโมงครึ่งเท่านั้น
เล่บวง ครั้งที่สองของหนึ่ง เฮ้ย
นะบ่ายสองโมงครึ่งเท่านั้นขณะนี้
โอ้เก่งเก่ง
เหลือสิบนาที
บ่ายสอง
มาครับเต็มไหม
สิบนาที
นะ ให้เวลา
ไม่เต็มครับ
นะหากท่านหากท่านไม่ได้ไปรับภายในเวลาที่กำหนดท่านจะต้องไปรับได้ที่กองคลังเทศบาลเมืองชลบุรี
ทีมาก็ต้องก่อนแล้วเดินจังหวะสอง ลงมาแล้วก็แทงครับโอ้โหแล้วเครื่อง
นะคะ
ลายไอ้ศีรษะครับ
โอ้ถ้า
ค่ะ
ศีรษะของ
เป็นผมนี่วิ่งเลยล้มก็ไม่ลุกลุกวิ่งเลยคุก
ลักครับ แชมป์ปี
ขี้ควายไปเลย
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หอมเลยค่ะ
การประเพณีวิ่งควายครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่ง
ควายตอนเล็กครับยังยังขาดอยู่นะครับยังขาดสมาชิกอยู่นะครับควายตอนเล็ก
เลเก้ครับเลเก้บวง เอาละมีโอกาสครับนี่ครับเลเก้บวงโอ้โห
มีตอนนี้ลงมาสมาชิกอยู่แค่สี่ตัวนะครับสี่ตัวเองนะครับ
ตีแรงไปหน่อยครับเอามีการลบด้วยโอ้โห แม่ แม่ติดเซ็ต
ส่วนควายตอนใหญ่ตอนนี้เข้ามาเท่าที่มองดูแล้ว
จักแร้สามเส้นไม่ได้ เอามา
จะ
ชิปเอาละครับ
หกเจ็ดตัวแล้วนะครับ
ไหลครับ
ยิงเก่งละ
เยี่ยม ไหนเนี่ย
เออ
อ๋อเต็มทีหลัง เต็มคืนเลยเต็มคืน โค้งหลังครับ
เป็นพระเอกตอนจบไง
ใช่อ้าวเฮ้ยมีแปลเหรอ
แปลแปล
แปลนะครับ
แปลสวยๆ
แปลสวยๆของหนึ่งครับน้องหนึ่ง หนึ่งไม่เคยเป็นสองรองใครน้องหนึ่ง
คู่นี้คู่เล็กเก้ง
อ่าเล็กเก้เก่งมาก
เก้าก็หนึ่งอ่ะ
อ่าตามมาเลยตามมาคือปลั๊ก
หนึ่งก็หนึ่ง
ปลั๊กไฟปลั๊กไฟแน่นอนไหล
ไปไปแล้ว
โอ้ตั้งไฟไหลเว้ย
ดีนะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้งเอาอีกหนึ่งครั้ง
เป็นลูกภาคก็จะเหนื่อย
เอาเล็กเก้ไม่เล็กเก้ไม่ประมาณนั้น
หลังแข็งเป็นกระดานอย่างนั้นน่ะ
ใช่
โอ้
กระดูกงอนหมอนสันหลังมันไม่ค่อยดี
แต่บางจูเอวเอวไวเลยเฮ้ยเออ
มันมันไม่รู้อะไร
เอลดีเอลดีเอลดี
เป็นศีรษะนะครับศีรษะ
สี่
ศีรษะครับคุณคู่นี้
ได้แค่นี้
บอกแล้วบอกแล้ว
เลเก้ได้แค่นี้
อืม
อุตส่าห์นั่ง
เอามาเอามาเอามา
อุตส่าห์นั่งคนดูดูเบอร์เก้าเขาตีดีกว่าวะ
เอ้ย
เออก็เจ้าหนึ่งอ่ะ
ดีนะ
เออเลเก้
ดีไม่ดี
เออ
เฮ้ยถามว่าโอ้โหทำเป็นฟุตบอลครับเขี่ยมาแล้วครับ
พักเดี๋ยวตีเลเก้ให้มีบังก็ดูหน่อยดิตีกันยังไง
อ่า พักพักโชว์เลยพักโชว์ไม่ได้ไม่ได้
เออ
เขาเป็นพี่น้องกันหน่อยเลยนะ
ว่าแล้วเบอร์ห้าไปเก่งกาจก็เปล่าว่ะ
เออเฮ้ยถึงขนาดต้องออกนั่งเลยเหรอ
ลงมานั่งนี่นะเบอร์แปดมันอาจจะไหลนะ
เออไม่แน่นะ
เออ
ไหลที่ผมถือว่าที่นะ
ก็ไปยืนคู่อยู่กัน
นี่เปล่าๆครับ
ก๊อฟจะได้ยิงอะไรวะก๊อฟเอ้ยก็ฟ้าหมดนะเดี๋ยวเดี๋ยวนิ้วก็แทงตาเนี่ย
ผมก็ว่ามันขัดยังไงรู้ห้ากับแปดเนี่ย มันเป็นนัยยะเอาไปไกลแล้วครับ
มือไม้แกจะเก่งกลางไปหมดเลยเวลาแกเล่นนะเบอร์ห้าเนี่ย ถ้าไปยิงไกลๆลงมาหูตานะทิ่มตาที่หมายนิ้วน่ะ
ดูแกคงเข้าโรงเรียนบ่อยดูนะ เข้าโรงเรียน เอาละครับพยนต์บ้านนะ ฮึบ แต่หลังจากหายป่วยมาดีรู้สึกเรี่ยวแรงก็ยังถดถอยอยู่ครับไม่เต็มที่ อยู่ที่น้องหนึ่งนี่ครับ น้องหนึ่งนี่จะทำยังไงแล้วป้อนนี่แหละครับไม่แก้ห่วงครับ
เบอร์ห้าเบอร์ห้าคอยดูศูนย์ศูนย์เด็กเล็กนะจะเป็นได้ดีนะ
คือ เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ดูดีนะ
เขาเลือกเลย
เด็กเล็ก
อยากจะไปเรียกอะไรอ่ะค่าอาหารกลางวันประมาณนั้นพี่ชาย
ครับ มาแล้วนะครับผลการประกวดของ
ดูดีใครใครเข้าไปแบบ
เผือก
ตาแกคอยดูให้ดีนะเออ
ควายเผือก
โอเคโอเคเจอกันแน่นอนทีนี้สามตัวนะไม่ยอม
กลางนะครับโอ้โห
เบอร์ห้านี่เขาอยู่ศูนย์เด็ก
อายุมันขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
เรียกเปล่าๆครับ
ก้าวไม่ออกแต่ใจอะเต็มร้อย
ของเทศบาลทั้งหมด
ศีรษะมา เซฟพี่เซฟก็ยังนิ่งเลยนะ
รางวัลที่ห้าได้แก่หมายเลขเจ็ดสิบหกครับควายเผือกรุ่น
โอ้สามยกแล้ว
รุ่นกลางครับยกมือ
เออ
ยกสี่สิบ
หน่อยครับ
รู้จักลีกเขาบ้างนะ
นาที
รางวัลที่ห้านะครับรางวัลที่ห้านะ
เบอร์ห้านะดูรู้จักลีกเขาเล่นบ้างเลย
อ่า
ยืนยันแล้วนะครับ
เออ
เออ
รางวัลที่สี่ได้แก่
เอา
ทอดมาพอดีกัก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 
หมายเลขเก้าสิบแปดครับ
ใช่
โอเคครับเก้าสิบแปด
แล้วเซฟมันตั้งใจเจนาให้กักเขาไว้เออไม่ไม่เต็งอ่ะ
เอ่อรางวัลที่สามได้แก่หมายเลข
เฮ้ยโอ้พระรามได้แค่นี้
เจ็ดสิบแปดครับ
ไม่อยากดูไม่อยากดู
เราไม่อยากดูนะ
โอเค
มาแล้วอย่าเปิดไฟ
แต่เซฟเซฟ
เอ่อ
บอกอย่าเปิดไฟ
รางวัลที่ห้าได้แก่หมายเลขสามสิบครับ
ขอความกรุณาลดสปอตไลท์ลงได้ไหมครับ
ยกมือด้วยครับโอเค
เอาแปลแปลผมพยนต์พยนต์ครั้งที่สอง
อ่ามีควายเข้าร่วมประกวด
ครั้งที่สอง อีกลูกพยนต์เต็มนะ
หกที่สิบสี่
ฟังดู ดูเดี๋ยวดูเจ้า
มีสุดยอด
ที่สี่ยี่สิบหก
หนึ่งมันเล่นเล็กเก้นิ่งๆ
ที่ห้าสามสิบ
เล็กเก้มาครับ
อย่างเงี้
ครับ
แน่นอนโอ้โห
ยอย่างเงี้ยเล่นได้ไหมอย่างเงี้ยเล่นได้ไหมไม่ต้องไปเล่น
มอบเลยครับเดี๋ยว เอ็ดครับหกสิบเอ็ด
มีอะไรอ่ะ
เขาเก่งนะเป็นตัวที่
เจ้าของควายชูมือหน่อยครับแสดงตนด้วยโอเค
ฝากศีรษะให้คนดูนะเนี่ยชอบใจนะเนี่ย
เก่งต้องเต็มหมดแล้วป่าน
อ่า
อันดับสี่ได้แก่หมายเลขสองครับ
เนี้ย อย่าให้ฉันพูดเลยสำหรับบังอ่ะ
ครับ อันดับสามได้แก่หมายเลขสี่สิบสอง
ครับได้
ฉันกับบังกันไม่รู้ใกล้รู้พุงกันหมดแล้ว
ครับ ครับ
อ่า
ทำโดดทำโดด
รางวัลชนะเลิศได้แก่หมายเลขสี่สิบห้าครับสี่สิบห้า
ทำโดดทำโดด เป็นไง
และอันดับสองได้แก่หมายเลขห้าสิบหกครับ
ไปแล้วไอ้ตัวนี้ใช่ไหม
เอ้า
ไปคนนั้นเลย
ทำไมมีสองคนล่ะ ห้าสิบหกครับยกมือซ้ำอีกครั้งครับห้าสิบหก
ไม่มาเลย เออ ซ้ายมือนี่เมฆฝนใช่ไหม
โอเคครับ
สมจ๋าซ้ายมือมามืดเลยนะจ๊ะ
มองดูเมฆฝนบนฟ้า จึ๊กจึ๊ก เอาละครับดูครับ
เออ
เลเก้บวงครับไอ้เหี้ย
บางปงคอยอยู่นะ
บางพลงคอยอยู่
อืม
บางองค์เจ้าคอหอยอยู่กับใช่
นะคะคอกสามรุ่นต่อไปจะเป็นแม่พันธุ์เผือกรุ่นกลางค่ะ
ที ได้เพื่อตีโชว์แล้วมา พี่รัตดาครับ
แม่เผือกกลางนะคะเข้าคอกสามได้เลย
วันนี้พี่เลมาด้วยนะพี่เลมา
พี่รัตดาเลยครับ
ค่ะท่านเจ้าของควายนะคะ
สวัสดีครับพี่รัตดาครับ ขอบคุณมากทีเดียวนะครับ
ลำดับต่อไปจะเป็นการมอบป้ายรางวัลนะคะให้แก่ผู้ชนะการประกวดควายตอน
เอ่อ
รุ่นใหญ่นะคะที่คอกสามค่ะ
ขอไข่ครับแล้วก็